โอ้ นี่ยังนี่โอ้อันนี้บ่อพลอยบ่นี่ โอ้บ่อพลอยบ้านหลังใหม่กับบัวขาว โอ้
ครับ วันนี้พาน้องมาเยี่ยม
โอ้บ่อพลอยโอ้ดู
เดี๋ยวท่าน
น่ารักน่ารักมากบนหัวนะ <laughs> บ่อพลอยกับบัวขาวมาเยี่ยม
มาเยี่ยมผู้บ่าว
บัวบาน
ค่ะ
เอามาเยี่ยมทั้งพี่ไปยังทั้งผุ่นพี่อยู่ทั้งพี่บัวบานทั้งพี่พี่
สาวหวานขอบคุณค่ะ
นี่บ่อพลอยทั้งพี่บัวบานอยู่พี่พี่ <laughs>
สวัสดีค่ะน้องพลอยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
บัวขาวบัวพลอย
สองสีพี่น้อง
กับควานใหม่นะครับผม
มาเยี่ยมเป็นเขียวนะคะ พี่ผู้บานค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
รอโชว์ไปปั๊ม รอไปเทปั๊ม
<laughs> โอ้
ดูอาการพี่ชื่นใจด้วยนะคะ เดี๋ยวไปถามอาการของพี่ชื่นใจกันด้วยนะคะ
เลยจัดเลยครับ
<laughs>
พี่ชื่นใจอยู่ตรงนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะพ่อควานวันนี้เป็นยังไง
พี่น้อง
พี่ชื่นนะคะ
เขาเป็นสัตว์ใหญ่ครับบางที นานนะครับกว่าจะออกกันบางตัวเป็นปีสองปี
อ๋อใช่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 
ตอนนี้ก็ยังมัน
สู้ๆกันเด้อเห็นใจทั้งสอง ค่ะนั่นหลับจ้าขอบคุณค่ะพี่บัวน้องพลอยสาวสวยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอามากินเลยเดี๋ยวมันแห้งก่อน
ของเฮา ของเฮา
โอ้ยติดโคมแล้ว
อาทิตย์หนึ่งออกอาการเลย
ออกเลย
ถือส้นค่ารักเลย <laughs> หงายท้อง
โซนนอนติดโซนเลย
ติดโซ่เลยตัวนั้น ตัวส้นบ่ติดได้ตัวถือส้นติดโซ่คือกัน เอาเบนเอาถือเลย อาทิตย์หนึ่งขาแข็งเรียบร้อย <laughs> ต้มยาต้มหยังก็ยังบ่อยู่เนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งอะจังหายอะเนาะ ครับ
คุยตัวมัน
คือบ่เข้ามาพี่บ่พลอยบ่บ้านอยู่พี่บ่พลอย <laughs> บัวพลอยบัวขาว
น่ารักนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
วันนี้พามาเยี่ยมผู้บ่าวพี่บัวบานนะคะ พาสาวน้อยนะคะสาวน้อย บัวอ้วนนะคะบัวอ้วนมาเยี่ยมผู้บ่าวค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดียังไงยังไง
โอ้สู้ข้าสวยเสียง
เสียงไม่มี
เสียงเลยโอ้หายเสียง
เสียงเลยยำอยู่เต็มปาก
โอ้พี่บัวนะพี่บัวครับสวัสดีครับ
เข้าไปหาพี่บัวเหรอ
ระวังนะบัวเจ้าชู้ด้วย <laughs> เอาจุบจุบ
บ่าวแล้วนะคะเจอผู้บ่าวแล้วหนูอ้วน
ใช่ครับน้องบ่อพลอย
เนาะ
เอาอ้วน
มา เป็นหมื่นผู้เบา
<laughs>
มา
พ่อจากไหนเดือนนะครับ ซีดอนะครับ
ครับไปดูพ่อ
นำโชคเด้
ไปดูน้ำสุกเก็บตกอ่ะเก็บมา
ขอบคุณค่ะ วันนี้มาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่บัวบานนะคะ
อ๋อเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเสร็จบัวบานนะครับเข้าไปแล้ว
โอเค
นี่เรียบร้อย <laughs> บ่เหลือ
โอเค
จบแล้ว คุยออกเลยแล้ว
เข้าคอกแล้วเรียบร้อยปิดประตู
ร้อย
เฮ้ยมีแมวแล้ว
<laughs> อ๋อ อ๋อเรียบร้อย
บัวบานขอบคุณค่ะ
หาจากไหนวะ
<laughs>
โบใส่
กอดก่อนกอดก่อนค่ำก่อนเถอะเนาะ
นี้ตกหลุมรักนะครับทีนี้
จองไว้เด้อจองไว้ให้ลูกสาวเด้อ
ใช่นะครับผม
จองไว้ให้ลูกสาว
ตกหลุมรักนะ
บัวพลอยไม่สนใจพี่บัวขาวแล้วครับสนใจบัวบานมากกว่าทีนี้
ตอนนี้
<laughs> เอา
เป็นพี่บัวขาวไปชั่วขณะนะคะ
เจ้าชู้มากบัวบานนี่ <laughs> เอา เอา
เอ้ย
เอาเอาเอา
วัวคือเกียร์เลย
ทำไรบัวบาน เกรงใจพ่อกับแม่เขามั้ง
โอ้ยไม่เกียร์
มาอีกที่ไหน
<laughs> บัวบานขืนใจก็ออกมาก่อน
พายเบนซ์ทำไมไม่พายเบนซ์นะครับ
โอ้ยไปเป็น
ขอบคุณค่ะ
ไปเป็นก็ล้วงเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ขึ้นเลย
ดูบัวเป็นตัวอย่างนะครับนี่
<laughs>
จ้าค่ะค่ะค่ะ
เจ้าชู้เหมือนบัวบานเลยเหรอ
อ้วนไม่สนใจพี่บัวบานอ่ะอ้วน
เนี่ย กลัวบัวบานขืนใจต้องออกไปก่อน
มาเล่นกับพี่โซนเร็ว
มาเลยมา
ใครไม่รู้ว่าแบรนด์เท่าไหร่
มา
<laughs> เอา
บัวขาวเลยจักปีเลยครับ
ได้10กว่าปี10ปีหมอ นี่ก็มาว่าผมเลย
เล่นโต๊ะแล้วพุ่น
บัวนะประมาณ15 ปี
มันนั่น
ไปวางตรงเลยวะ
โอ้15 ปีเนาะ
มันนั่น
ใหญ่เด้เนาะ
เออเดี๋ยวเล็กเลย
ง่าก็ดี
มันเป็นไง
มันใหญ่
สำนี้เด้ เนาะ
มา
แล้วแต่พันธุ์มันเนาะแต่ง่ามันใหญ่เนาะ
พ่อเขาตัวอะไรครับนี่
ฮะ
พันเขาดี
พอมัน โบ
สื่อเขามากไหมเสือ
คือเขามา
นิสัยก็สิดีนะ
ดีอยู่ดี
น้ำข้นน้ำเกลียวดีอยู่
เห็นเขาย่างเห็นเขา
อยากดีแน่นอน
เห็นควานเก่าเขาเฮ็ดมันก็ดีเดะเนาะมันก็ย่างดี
แต่น้ำมงน้ำมะมันบ่เคยมีประวัติ
เปลี่ยนมาเอาไว้ก็ ดีแล้วสร้างเปลี่ยนมาเร็วเนาะ
นี่มะทำไม
มะก็ใหม่ช้างก็ใหม่
แต่ใช่จับเองวะช่วงนี้
แล้วมันจับยังไงมันหลุด
เห็นบ่เขามะใหม่เขายังง่ายเลยเนาะ
แม่เขาเด็ก แม่เขาเด็ก
แม่เขาก็อยู่วัดเหมือน
แม่หยังบ่เงินบ่
ตกหลุมรักแล้ว ประมาณขุดหลุมรักไว้
<laughs> ท่านี้ได้ท่านี้ได้เสร็จบัวบานแน่ถอยหลังลงหลุมแล้ว เสร็จแน่
จองเด้อดิจองเด้อดิ
เสร็จแน่
อายุสัก8-9 ปีมาเด้อ
แมนโอเคเลย มาคุณน้องจะลำบาก
บัวบานบอกว่าไม่ต้องถึงแล้วตอนนี้พร้อม
ความจริงและเป็นใจนะคะ
นี่พร้อมแล้ว
<laughs> บัวบานพร้อมแล้วดูครับดู
แต่น้องพลอยนะ
พร้อมแล้วครับบัวบานพร้อมเสมอ
เฮ้ยกินใหม่กินใหม่
วันนี้ก็พาน้องมาพบปะเพื่อน
เฮ้ยอย่าไปแทงด่าเขาเลย
วันนี้ก็มาเยี่ยมชมเดี๋ยว
กินใหม่กินใหม่นี่
<laughs>
ทำใจแล้วทำใจแล้ว
อ้วนไม่อายอ้วน
ปั้นเลยปั้นนะปั้น
ใช่ไหมคะ
บัวบอกขอนานๆหน่อยอย่าออกมาเดินเข้าเดินออกล่อใจจริงๆเลย
เรียก ดูนี่ใครแม่แม่ดิ
<laughs>
คือ
เด็ดช็อตเจ
เออ เดี๋ยวบอก
เอาถอยเข้ามาอีกบัวบานบอกไม่ถึง
อืม นี่ทำท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรเขาดิ
สามเหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยมมาแล้วสามเหลี่ยมมาอีกแล้ว
สามเหลี่ยม ท่าเหมือนชื่นเลย
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสถานโลก
เนี่ยมูสิเรนหางเจ้าของจังซี่เนาะ
ไม่มีหางเลย
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปมาบ่มีหยังกินถอนหางเจ้าของลิ้นในบัดนี้
ค่ะ
เรียกร้องความสนใจน่ะเอ้าเสร็จบัว
น้องพลอยว่าไง พี่หน่อยลูก
เสร็จบัวเอ้า
โอ้ยกินแล้วไปคลิปนี้
มันใจขนาดนี้แหละเนาะก็ไม่ออกเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่บัวขาว
ครับเร็วครับเร็ว ช่วย
เอ้า
เลี้ยงหน่อย เลี้ยง
ก็ให้จับผู้สาวแต่พุ่นเออนั่น
เลี้ยงดังเลย ครับกับเสียง
<laughs>
เสียงไม่เสียงไม่ออก
ตัวนี้ซื้อมาแต่จะปีนะ
อู้หลายปีแล้ว
ฮะ
หลายปีแล้วเนาะ โอ้ดีมากเลย
ซื้อปี53เลย
เนี่ย
ปี53
ซื้อมานะปี 53
อ๋อ ซื้อมาปี 53
ซื้อมาปี53รู้สึกว่าเขาจะเล็กกว่าตัวนี้
อ๋อซื้อมาตั้งแต่เล็กเลย
เอาต่อไปอาจูจีหอมแก้มหน่อยหอมแก้มเอาหอมแก้มแล้ว
แล้วไม่บัวมันเหลี่ยมจัดเลย
<laughs> โอ้ตัวแล้วเฮ็ดหยังนั่น
เฮ้ยดึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยขาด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 เอ้ย
เฮ็ดอีหยังนั่น เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเฮ็ดอีหยัง
ขาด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 
บ่ได้ดังใจตัวนี้
โอ้ย ตายตายตาย ตายตายตายคอย
<laughs> ทรมานใจบัวอีกแล้วอย่างนี้ <laughs>
อ่ะไปหาพ่อบ่าวอีกแล้วอ่ะ
ไปอีกแล้วเอ้าไปรอเขาอีกแล้ว
อ่ะ ไปหลอกไปล่อนะอ้วนนะไปหลอกไปล่อพี่บัวนะ
เอ้ยเนาะ บัวบอกว่าจะให้ก็ให้ไปไว้ <laughs> เออถอยมาอีก
โอ้ย อ้วนไป
ลูกชายแม่นี่ไม่ไหวจริงๆนะครับ
เออ สวัสดีค่ะ
อดใจไม่ไหวแล้วบัวบอกอย่ามาล่อเลย
ป้าสุรักหนูนะลูกขอบคุณค่ะสวัสดีป้าสุภาพรนะคะสวัสดีป้าสุค่ะ
จับขาครับ จับขาไว้ครับ
เออกดขาไว้อันนั้นบ่ให้ออกมาฮะ
ครับขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะจ้ะ
บ่ให้ออกมาแล้วจับขาไว้แล้วเนาะกัดไว้แล้วบ่ให้ออกมาแล้ว
อ่ะพี่ บัวไม่ให้อ้วนออกแล้ว อ่ะ
รอพูดดีเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
โอ้ไม่ได้ดังใจพี่บัวไม่ได้ดังใจแล้ว
บ่ได้ดังใจแล้วนี่ไม่ได้ดังใจครับโยนใส่เลยครับ สาวไม่ให้นะครับนี่ครับสาวไม่ให้ครับคลานเลยครับ
มาอยู่กับครอบครัวไปเสือ ช่องพังบ่เงินเด้อ
อันนี้คือครอบครัวตัวจริงใช่ไหมครับนี่
พังบ่เงินแฟมิลี่
อยู่กับ ครอบครัว
บ่พลอยขี้ดื้อเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ครอบครัวตัวจริง ก็คืออยู่กับแม่เลยเนาะทีนี้
ค่ะอยู่กับครอบครัวค่ะวันนี้
อยู่กับครอบครัวเลยทีนี้
น้องได้อยู่กับครอบครัวนะคะ
อยู่พร้อมหน้ากับแม่เลยทีนี้ พ่อก็อยู่ในศูนย์นี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ขอบคุณค่ะ แสดงอยู่แต่
<laughs>
แมน
นี่ได้อยู่กับแม่เลยทีนี้
เพราะว่าโควิดเขาปิดอยู่ร้านโชว์นะแม่ ค่ะ โอ้ยอ้วนอย่าขัดใจพี่ลูกตามใจพี่หน่อยลูกอะ โอ้ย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 จับขาไปแล้วโอ้ยโอ้ย
กอดขาไว้ละได้นี่ อย่าไปอย่าไปบัวบอกอย่าออกไป
พี่บัวบอกอย่าไปน้องพลอยอย่าไปนะคะ พี่บัวขาวพระบัวบานความน่ารักเลยบังเกิดจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าโยนนะว่าแล้วต้องโยนว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเครียดแล้วเอ๊ะเครียดแล้วเอาลบก่อนโอ้
โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะโมโหแล้วพี่บัวโมโหแล้วนะคะ
โอ้ย บ่ได้ดังใจเลยตัวนี้
โชว์งัดทำเลยใช่ไหมอัคเด
เขาเรียกว่าคุณชาย
งัด ว่าเอาอัคเดเปิดเพลงอัคเด
เรียกว่าคุณชาย
ไหม
ไม่ได้ดังใจครับคุณชายไม่ได้ดังใจ
น้องโบมาเที่ยวใช่ค่ะวันนี้มาทำความรู้จักกับพี่
นี่ครับเอา ไปแล้ว
บัวบานนะคะพาน้องมาทำความรู้จักกับพี่บัวบานค่ะ
ไปรอแต่เขาอีกแล้วนี่ บ่ได้ดังใจเอาอีกแล้ว
กล้ากลัวกลัวยังไงอ้วน
แต่ว่าหลอกล่อหลอกล่อไว้ก่อน เอาถอยเข้ามาครับถอยเข้ามา
สเต็ปอ่ะว่าไงพี่บัว3 ปีกลัว3 ปี11 เดือน
โอ้พ่อวัดพ่อเวียงกันอยู่นี่
เดือนหน้าก็วันเกิดแล้ว
โอ้อีก3 ปีเจอกันครับบ่อพลอยกับบัวบาน3 ปีเจอกัน
ใช่ค่ะบัวพลอยค่ะอ่ะตระกูลโบนะคะ จองไว้แล้วค่ะจองไว้ให้ลูกสาวแล้วค่ะจองพี่บัวให้ลูกสาวเราแล้วนะคะ
เอา สิย่างก็ไม่เฮ็ดหยังเนาะ
น้องบอก
เอา
โอ
บ่ได้ดังใจเนาะ
้ยน้องบัวพลอยบัวสวยจังมาหาพี่บัวเหรอพี่บัวสายหือนะโอ้ค่ะวันนี้มาทำความรู้จักกับพี่บัวนะคะพาลูกสาวเรามาหาผู้บ่าวค่ะ พี่บัวเจ้าชู้ใช่ไหมคะ พี่บัวเจ้าชู้ผู้สาวเยอะ มาหาพี่บัวบ่อยๆนะลูกพลอยได้ค่ะอยู่ใกล้กันตรงนี้เองนะคะเดี๋ยวจะพาน้องมาเล่นกับพี่บัวบ่อยๆนะคะ ได้บัวแบบนี้น่ารักมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เออ
ไอ้กับซอยบัว ไอ้กับซอยสิ
ก็เลยจะไปรอเขาหลายเนาะ ไปรอจนบัวเครียดแล้วบัวไม่ได้ดังใจเลย <laughs>
อันนั้นก็ไปอ่อยหรือไหนไม่อ่อยไหมไอ้
เล่นเขาเล่นออกเนาะ <laughs> เหมือนกับว่าเข้า จะปิดประตูแล้วแต่ก็ยังไม่ได้สักที
เนาะ พี่บัวสายหือหรือเปล่าคะ
<laughs> บัวบานสายหื่นครับเจ้าชู้สายหื่นครับ <laughs> เอาโบหายไปใส่ขางหนึ่ง
โบหลุดโบหลุดข้างหนึ่ง
โบหายจ่อย <laughs> เอา
สวัสดีค่ะดีใจ
เสร็จเสร็จแท้ๆเสร็จแท้ๆเรียบร้อยเรียบร้อย
ได้ทำไลฟ์ ค่ะสวัสดีพี่เนยค่ะสวัสดีค่ะพี่บัวใจเย็นๆเนาะลูกยังเด็ก
เอาละบัว สายหื่นครับขืนใจแล้วครับสายหื่นครับ
พี่บัวระวังโดนข้อหาพรากผู้เยาว์
โอ้โอ้ โอ้ นี่ สายล่อออกมาทางนี้ล่อเอา เครียดแล้วครับเครียดแล้วออกห่างๆก่อนครับเครียดแล้วครับโวยวายแล้วครับ คุณชายบัวบาน <laughs> โวยวายนะครับผม เครียดครับเครียดที่บ่อพลอยไม่ให้นะครับ <laughs> นี่บ่อพลอยมาหาพี่ชายเลยครับ
ได้ค่ะ วันนี้ไปไหนมาแล้วค่ะ
ยังผมเรียกผมยังออกปากได้
<laughs>
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ววันนี้แล้ว พี่บัวแล้วนะคะ
บอไฟกับนาโนอายุเท่ากันไม่ทำนาโน แต่เข้า3 ปีอันนี้3กว่าป่ะ
31 เดือน
3 ปี 11 เดือนแล้วนะจะเข้า3 ปี
ห่าง ห่างกันเกือบปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งเนาะปีหนึ่ง
เดี๋ยวจะพาน้องไปหาพี่แปตตี้ต่อนะคะ
นี่ครับผม นี่ครับเป็นความเจ้าชู้ของบัวบานครับบังเกิดแล้วนะครับผม <laughs> น่าจะไม่เหมือนควานนะ <laughs> มันไม่น่าเหมือนพ่อนะพ่อไม่เจ้าชู้นะ
อารมณ์เหมือนคน
<laughs> นี่ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพายเบนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ